ประเด็นนี้มองข้ามไม่ได้เลยนะ ที่จะปรับให้ตามนี้ดีกว่า ดูตามเนาะ In this essay โอเค ที่เราเขียนมาถือว่าดีอยู่แล้ว I will discuss both sides of the argument and give my own opinion แบบนี้สิครับ ตรงตามที่โจทย์ต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เขาต้องการให้เราพูดถึงประเด็นมุมมองของทั้งสองฝั่งใช่ไหมนะฮะ แล้วก็ให้บอกความคิดเห็นของเราเองต้องแบบนี้สิครับ โจทย์ไม่ได้กำชับว่าให้เราพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะ มันต่างกันนะ แต่ก็ไม่เหมือนกันนะฮะ โอเคครับ ลองอ่านทบทวนดูนะ ไปต่อเลยนะครับ ไปที่ประเด็นที่ห้าเลยครับ มาดูการที่เราเขียนมานะฮะ Now comma โอเคฮะ ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ แล้วก็เราก็ขึ้นว่า entertainment industry is significantly growing up ตรงนี้ไม่โอเคเนาะ ตั้งแต่แถวๆนี้เลยฮะ การที่เราจะเจาะจงเรื่องราวไหนก็แล้วแต่ที่แนะนำนะ ถ้ามันเป็นการเจาะจงเป็นคำนามที่มีการเจาะจงสถานภาพของมันเนาะ อย่างนี้น่าจะมี the ซะหน่อย เราน่าจะใส่เป็น the entertainment industry เนาะ มี article สักนิดนึงนะฮะ เป็นประธานเนาะ